เราเป็นแบบว่าเปิดเรื่องเลยสำหรับวิวาห์ปฐพีเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
โหวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนแรกวันที่ถ่าย วี ที อาร์ เนี่ยแอฟก็รู้สึกแบบว่านอนไม่หลับแล้ว เพราะว่าเราจะได้แบบว่าแสดงกับน้องครั้งแรกเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะคะ จนมาวันเนี้ยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่จับมือกันแน่นมากนะคะ น้องมิมนี่แบบมือเย็นเลย
ต้องบอกน้องมิ้นคือน้องใหม่จริงๆแบบใหม่เลยเป็นยังไงบ้างของเราสำหรับเรา
ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของ การก้าวเข้าเส้นทางบันเทิงจริงๆแล้วก็ หนูสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราสองคนละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้างคะ
ก็พยายามนัดกันบ่อยๆนะ พยายามแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็แบบว่ามีอะไรแชร์สิ่งที่ชอบ จะได้รู้ว่าเราแบบชอบอะไรเหมือนๆกันบ้างแบบอยากไปที่ไหนบ้าง แล้วก็แบบ manifest หน่อยว่าแบบเอ้ย อนาคตเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้สนิทกันมากขึ้นแล้ว
สนิทสนิทมากค่ะเล่าเล่าทุกอย่างให้กันฟังหมด
สนิทแล้ว
กับบทที่ได้รับล่ะคะ เรามีการเตรียมตัวทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็มีอ่านนิยายค่ะ มีอ่านนิยายแล้วก็พูดคุยกันว่า character ของพี่ดินกับน้องโรสเนี่ย มันแบบเราเหมือน เหมือนเราไหมแล้วก็มีอะไรที่ต่างอย่างอย่างมิ้มคิดว่าเป็นไง
อย่างของหนูตัวโรสเขาจะแบบ มีความอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ว่าไม่อ่อนแอ
เออ
แล้วตัวเราอะคะ
ซึ่งตัวหนู character หนูจริงๆแล้วชอบอะไรที่ adventure ค่อนข้างที่จะแบบออก ชีวิตก็ แมนๆนิดนึงค่ะซึ่งหนูต้องลดตรงนี้ลงมา
เออ แอปเปิลในฐานะรุ่นพี่เราให้คำแนะนำกับน้องใหม่ยังไงบ้าง
โอ้แนะนำทุกอย่างเท่าที่จะแนะนำได้ค่ะ แล้วก็เวลาที่แบบน้องกังวลหรืออะไรเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรแบบมีพี่อยู่ข้างๆแบบพยายามให้ comfort zone เขาอะค่ะ
เรามองเคมีคู่เราเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเรื่องเคมีนี้ต้องต้องให้คนอื่นมองไหมคะ
อ่า
แต่ว่าส่วนตัวถ้าเป็นนิสัยใจคอเงี้ยค่ะ คือแบบคลิกกันมากแบบแบบเข้ากันง่ายมากๆ
อันนี้ได้อะไรที่ว่าเข้ากันแล้วจะใจเย็นขึ้นหรือยังไงคะอันนี้คือแบบ
อาจจะมีได้
คือน้องจะมีความแบบ panic นิดนึงค่ะ แล้วก็มือจะเย็นแบบมือจะสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้อง
อ่า
ต้องให้ ความอบอุ่น
จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยกันเราเป็นประมาณไหน moment ไหน เคมีที่ว่าแบบ เวลาอยู่ด้วยกัน มองว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็น moment ที่พี่สาวดูแล
อ๋อ
หนูได้อย่างดีค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่หนูสงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรพี่แอฟ อยู่ข้างๆหนูเสมอ
แสดงว่ามิ้นเป็นคนที่อ้อนมาก
อ้อนไหมแอป
พี่ก็ take care
พี่แอฟน้องอ้อน
อ่า
ดีมากๆค่ะ
ไหม
เหมือนดูดูว่ามิ้นเป็นคนอ้อนแอปเปิลมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อย่างเมื่อกี้ตอนที่จะลงมาน้องก็บอกว่าพี่แอฟหนูขอกอดหน่อยแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอจับมืออะไรอย่างเงี้ย
ส่งพลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคู่เราแบบมา
สิ่งแรกที่ที่ที่เกิดขึ้นกับแอฟคือความกดดัน เพราะว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนคาดหวังเยอะมากๆ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันดีที่สุดให้คนเชื่อว่าเราเป็นพี่ดีนและน้องโรสตัวจริงที่ที่มาเพื่อบทนี้จริงๆค่ะ
อยากให้ฝาก ตาม ความน่า ดูน่าชมของ คู่เรา
เริ่มก่อนเลย
ก็ฝากทุกคนติดตามโปรเจกต์ Four Elements ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องวิวาห์ปฐพีด้วยนะคะ พี่ดินกับน้องโรสค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะทั้งโปรเจกต์ Four Element นะคะ แล้วก็คู่ของเราเรื่องวิวาห์ปฐพีนะคะ ก็จะได้ชมกันนะอย่างที่บอกทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
แอปเปิ้ลอีกเรื่องนึงขออนุญาตถามได้ไหม
ขอขออนุญาตน้องมิ้นได้ไหม
เออขออนุญาตมินได้ไหมลูก
ว่าลูกวันนี้นิชาช่วย create
เห็นว่าลุควันนี้นิชาเพื่อนรักเป็นคนดูแลให้ทุกอย่าง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีปรึกษาค่ะ เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเวลาที่ที่จะออกงานหรืออีเวนต์ถ้าบางทีเราต้องการแบบว่า เอ่อ คำแนะนำนะคะ เราก็จะถามกันว่าส่งชุดไปให้ดูว่าชุดนี้โอเคไหมลุคนี้จะทำผมยังไงรองเท้าจะเป็นยังไง อย่างรองเท้าเนี่ยนิชาก็ส่งรองเท้ามาให้แอปก่อนนะมามาให้ลองว่าของที่นิชามีเหมาะกับแอปหรือเปล่าหรือจะใส่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นว่าตอนนี้ทำหน้าที่เป็นสไตลิสต์ให้เพื่อนแล้วนิชา
เป็นความสุขของเขาค่ะเขาเขาชอบวงการแฟชั่นเขารักการแต่งตัว น้องมิมก็เห็นนิชาเป็นไอดอลนะคะ ฝากฝากบอกรักนิชาตลอดชอบนิชามาก
แล้ววันนี้ลุคที่นิชาเสกให้แอปเปิลเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
สวยไหมน่ารักไหม
โอ้
โอ้
โห
ก็คือนอกนอกจากแบบพากันไปกินหมาล่าแล้วเราก็เยียวยากันเรื่องอะไร
เออ
ดูแลกันแล้วยัง
ใช
พวกนี้เนาะ
ดูแลเรื่องแบบด้วยใช่ไหมคะ
่ค่ะ support กันเสมอค่ะจริงๆวันนี้เขาเขาจะมาด้วยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาติดอีเวนต์มาไม่ทัน ก็ฝากดอกไม้มาค่ะ
ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พวกพวกเรา support กันเสมอค่ะ
เอขอบคุณนะคะลูกขอบคุณค่ะ insert มองตรงนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ